เธอโน้มน้าวทุกคนได้ไงว่าเธอดี
ไม่ได้วัดจากสิ่งที่เป็นกมลา แต่วัดจากสิ่งที่ทำ
รู้หรอกแต่งเป็นกัปตันมาเวลมันเพี้ยน ฉันใช้เวลามากไปในโลกเพ้อฝันแสงจังของนานี้เหรอคะ
นั่นมันก็แค่ขยะ ว้าว
มันรู้สึกไง
เหมือนฝันที่เป็นจริง ทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมาก
ช่วยหนึ่งชีวิต ก็คือช่วยโลก
ใส่ชุดนี้ได้แน่เหรอ
เป็นการคารวะ
ลิขสิทธิ์
ดี ได้เจอกัปตันมาเวลในศาล เราจะเป็นคดีแรกในสหรัฐที่ยอมความกันด้วยการกอด